พนมมือไว้ นะพนมมือไว้เลย นะพนมมือไว้ก่อนเพราะหน้า คุกเข่า นะ นะกราบลงไปที่ นะบิดามารดาผู้ปกครองของเรา เอากราบ กราบลงกราบลงรอบกัน สามครั้งสามครั้งอ่ากราบสามครั้งเลย กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ ต่อไปนี้พระนาคจะขอขมาโดยที่ นะจะนะ เอ่ยเสียงจะเข้าไปขอที่ละคนละคนนี่คงจะลำบาก นะก็ถือโอกาสใช้เสียงนี้เลยเอาเอาไมค์ไปให้พระนาค ตั้งนะโม สามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมทั้งสามนี้
กรรมทั้งสามนี้
ที่ลูก
ที่ลูก
เคยกระทำต่อด้วยกาย
เคยกระทำต่อด้วยกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
ด้วยใจ
ด้วยใจ
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ขอให้ท่านทั้งหลายนี้
ขอให้ท่านทั้งหลายนี้
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้กับลูกด้วย
ให้แก่ลูกด้วย
ลูกจะขอกราบลา
ลูกจะขอกราบลา
อุปสมบท
อุปสมบท
ณปัจจโย
ณปัจจโย
โหต
โหุ ตุ
เอากราบลงมาโยมสาธุดังๆขึ้นพร้อมกันสาธุ สาธุ สาธุเป็นการอโหสิกรรมให้กับพระนาคเอา